กับการสานต่อบทจันในครั้งนี้ค่ะ
ณวันแรกที่ผู้ใหญ่ติดต่อมาค่ะ จำได้ตอนนั้นแผนของเป้ยคือหลังจากที่จบละครเรื่องล่าสุดไปที่กลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ตั้งใจว่า จะพักก่อนจะอยู่กับลูกก่อนแล้วก็ และอยู่ในช่วงระหว่างดูบทด้วยก็คิดว่าจะกลับมารับเล่นละครอีกทีช่วงพฤษภาเป็นต้นไปอะค่ะ แต่พอผู้ใหญ่โทรมาเรื่องนี้ก็ คือณตอนนั้นก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ เราก็มีในใจอยู่แล้วว่า เราน่าจะเล่น แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งผู้ใหญ่ไปเพราะว่าอยากจะขอดูบทก่อนว่า สามารถเล่นได้ไหมขอทำการบ้านก่อนก่อนที่จะรับปากเพราะว่า ถ้าอยู่ๆรับปากผู้ใหญ่ไปเลยเราถ้าเกิดเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้ดีก็ มันก็คงไม่ไม่ดีเท่าไหร่ กับการที่จะมาสานต่อแทนโม ก็เลยขออนุญาตผู้ใหญ่ว่าทำการบ้านก่อนที่จะให้คำตอบดีกว่าค่ะ แล้วพอทำการบ้านแล้วพอได้อ่านบทแล้ว ก็ต้องมานั่งคุยเรื่อง character กับผู้ใหญ่ กับพี่หวอผู้กำกับด้วยว่า จะต้องเล่นให้ออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่า มันค่อนข้างจะใกล้เคียง character ที่ จบจากเรื่องที่แล้วก็คือเรื่องวานวาสนา ก็จะต้องเล่นยังไงให้แตกต่าง
นึกนึกถึงโมยังไงบ้างวันที่เราแบบมั่นใจว่าเออเราจะเล่นแล้ว
ก็จริงๆก่อนที่รับปากจะเล่นนะคะ ตอนที่เห็นเห็นบทก็นึกถึงโมแล้วก็ บอกโมก็ขออนุญาตเขาก่อนก็นึกในใจอะค่ะขออนุญาตขอ ดูถ้าเกิด โมอนุญาตให้เราเล่นก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นเอออะไรอย่างเงี้ยก็คิดในใจเป็นแบบนั้นไปอะค่ะ อืม
พอได้มาเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืม โห ฉากแรกที่เพิ่งเข้าไปเมื่อวานก็ น้ำตาไหลเลยอะพอถ่ายเสร็จอะ มันมีความรู้สึกแบบกังวลหลายๆอย่างแล้วกดดันหลายๆอย่างคือเราเรากดดันตัวเราเองนะมันไม่ ทุกๆอย่างคือสภาพแบบ พี่ๆทีมงานทุกคนผู้กำกับนักแสดงทุกคนให้กำลังใจเราอย่างดีมากแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่พอเรารับบทอยู่ในจุดๆนี้แล้วอะมันเป็น คือพอเบื้องหลังอะ มันจะมีความคิดมากมายที่มันต่อสู้กับเรามันจะมีคำถามว่า เราจะเล่นได้ไหมมันมีความ มันมีความกังวลมีความกลัวไปทุกอย่างเราจะเล่นได้ไหม เราจะทำได้ดีหรือเปล่า คนจะให้โอกาสเราไหมคือมันมีเข้ามาเยอะมากแล้วความกังวลนั้นมันก็เลยทำให้เป้ยรู้สึกกดดันแล้วทำให้เป้ยแบบค่อนข้างจะเครียดในการทำแบบ ทำการบ้านเอออะไรอย่างเงี้ย พอเข้าฉากวันแรกเป้ยเล่นแบบ เล่นปุ๊บแล้วเป้ยแบบออกมาจากฉากแล้วเป้ยก็น้ำตาไหลเลยเออ แต่ว่า พอเรารู้ว่าเฮ้ยมันเกิด เราถ่ายไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิเป้ยต้องไม่กดดันตัวเองคือเรารีบมาคุยกับตัวเองเลยว่า วันแรกที่เราคิดว่าเรารับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้บอกผู้ใหญ่แต่เราบอกว่า เรามีคำตอบแล้วว่าเราอยากเล่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออะไรเราตั้งใจจะทำให้โมไม่ใช่หรอทำไมกลับกลายมาเป็นกดดันตัวเองแบบนี้มันไม่ มันไม่ดีเลยมันทำให้เราเล่นไม่ไม่ดีนะเอออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเฮ้ยมันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ย มันจะต้องมีความสุขกับการเล่นแล้วได้ทำให้โมมากกว่ากดดันแล้ว มาแบบทำให้ตัวเองเครียดอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องรีบเปลี่ยนความคิด โชคดีที่อย่างที่บอกที่ทีมงานทุกคน รวมถึงนักแสดงทุกคนให้กำลังใจ มันก็เลยดีขึ้น
ที่พี่เป้ยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าก็คือตั้งใจเล่นให้โม ไม่ได้มาเล่นแทน
ใช่ค่ะในความคิดของเป้ยไม่อยากให้คนมองว่าเป็นการมาเล่นแทน แต่ให้มองว่าเป็นการมาเล่นให้หรือว่าเป็นการมาเล่นเพื่อโม มาสานต่อสิ่งที่โมทำค้างไว้ให้สำเร็จไปได้ด้วยดีเพราะเป้ยเชื่อว่าอย่างที่บอกไปคือความตั้งเป้ยเห็นความตั้งใจของโมอ่ะ คงไม่สบายใจแน่ๆถ้าสิ่งอะไรที่เรายังทำค้างไว้อยู่ ก็อยากให้โมไม่ต้องเป็นห่วงณตรงนี้จะทำให้ดีที่สุดคนที่รักหรือว่าคนที่เป็นแฟนคลับน้องแตงโมก็จะเฝ้ารอ ติดตามว่าจะต้องเป็นยังไงต่อไปเป้ยก็ขออนุญาตขออนุญาตเป็นคนที่มาสานต่อตรงนี้แทนโม ขออนุญาตแล้วกัน
ก่อนหน้าเห็นมีไปวางดอกไม้
มีไปวางดอกไม้ ก็เล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็ไปทำบุญให้แล้วเราก็ทำบุญใน
ค่ะ
ที่เราทำได้อย่างอย่างเป้ยศาสนาอิสลามใช่ไหมคะเป้ยก็ทำในรูปแบบของเป้ย แล้วยังมีแผนอีกหลายๆแผนที่เราอยากจะทำให้โม
อืม ติดตามคดีอยู่เนาะ
ติดตามตลอดเวลา ติดตามตลอดเวลาและภาวนา ภาวนาตลอดเวลาว่าขอให้ความยุติธรรมเกิดกับโมคือเราก็มีความรู้สึกลูกผู้หญิงเหมือนกันน่ะ ทำไมในช่วงชีวิตของโมอ่ะก็เจออะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามาในชีวิต โห มันค่อนข้างจะโหดร้ายสำหรับโมเหมือนกันก็นั่งคิดทำไมแบบ โลกช่างไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบโมเลยเอออะไรอย่างเงี้ย ตอนอยู่ก็ใจร้ายแล้วทำไมตอนไปก็ต้องใจร้ายอีกเอออะไรอย่างเงี้ยก็แค่คิดอย่างเงี้ยในฐานะคนคนหนึ่งที่รู้จักกับเขาแล้วก็เวลาเขาเจอปัญหาเราก็คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเวลา ก็เลยภาวนาว่า อยากให้มีความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับโมอะค่ะอืม
ก็หวังว่าความจริงจะปรากฏ
ใช่หวังหวังตลอดหวังทุกวันก็ดูดูข่าวทุกวัน
อ่ะอยากให้พี่เป้ยฝากความตั้งใจในครั้งนี้หน่อยค่ะ
<laughs> ก็ก็เป้ยก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตมาสานต่อ ตรงนี้แทนโมแล้วเป้ยก็สัญญาว่าเป้ยจะทำให้ดีที่สุด เท่าที่เป้ยจะทำได้สัญญา